และนี่คือสิ่งที่เด็กมหาลัยอยากจะบอกคุณ ชีวิตในมหาลัยเนี่ยมันง่ายมากเลยครับมันเหมือนว่าคุณกำลังปั่นจักรยานอยู่ และจักรยานมันก็
ลุกเป็นไฟ และพื้นก็ลุกเป็นไฟ และทุกๆอย่างแม่งก็ลุกเป็นไฟ เพราะว่าแม่งคือนรก
ใครที่กำลังจะมามหาลัยก็สู้ๆนะฮะ ใครบอกว่าชีวิตมหาลัยสวยหรู มึงกำลังจะเจอนรกของจริงยังไงล่ะ และนรกขุมนั้นมีชื่อว่าไม่ได้นอน
ไม่มีใคร ผม ใช่ไง ผมไง เนี่ยผม
ฉันเกรงว่าเพื่อนของนายไอ้สมปองคงจะตายแล้ว
แจ่มเลย มันอยู่นี่แล้วใช่ปะ
ไม่ สมปองไม่ได้อยู่ที่นี่ นั่นหมายความว่าเขาอยู่ บนหนูนน่ะ
หืม มุกนี้ไม่ผ่าน
อ้าวเจ้าไม่เชื่อเหรอ
ฟังนะ กูรู้จักเพื่อนกูดี ถ้ามันไม่อยู่นี่ นั่นหมายความว่ามันยังไม่ตายไง คนอย่างมันเนี่ยน่าจะขึ้นสวรรค์ตกนรกอะสิถึงจะถูกอ่ะ
หมูเด้ง แม่ดูหมูเด้ง
หมูพ่อไอ้สัส
พลังธาตุของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว แล้วก็
ขอเป็นเกาเหลาแทนได้ปะ
ยายเป็นอะไรครับ ถ้ารู้แล้วจะมาหาหมอทำไม <laughs> ความหมายอะยายอยากให้หมอรักษาตรงไหนครับ หลานมันหาว่าฉันตาบอดสี ก็เลยมาตรวจ โอเค งั้นหมอขอเช็คก่อนนะยาย นี่สีอะไร สีเขียว ชัดเจน ยายตาบอดสี บอดบ้าอะไรหมอ ฉันมองเห็นอยู่ นั่นสีเขียว นี่สีอะไร สีเขียว นี่ล่ะ สีเขียว ต้องผ่าตาแล้วนะยาย นี่สีฟ้า นี่สีเขียว ก็ฉันเรียกสีเขียวแบบนี้มาตั้งนานแล้ว นี่สีอะไร สีเขียว นี่ล่ะ สีเขียว ส่งยายไปผ่าตัด เดี๋ยวก่อนหมอ
ลูกสาวไม่ชอบแมวเหรอจ๊ะ ลองซุกไซพี่ซะหน่อยดูไหมลองจกพุงพี่ดู จกพุงจะเลยลงไปโดนจูก็ได้นะ
สวัสดีครับพี่ชาย
ครับผมมีอะไรให้ช่วย
ทำไมกลางวันต้องมีแสงด้วยล่ะ
เดี๋ยวนะนี่คือคำถามใช่ไหม
แล้วทำไมตอนกลางคืนถึงไม่มีแสงอ่ะ
ผมว่าคุณถามคำถามที่มันค่อนข้างจะตลก
วิธีการบอกพ่อแม่ว่าท้องอ่ะ
โอ้ตอบยากนะเนี่ยวิธีการบอกพ่อแม่ท้องใช่ไหม
เจนนิเฟอร์อ้าวทำไมคนเราถึงบินไม่ได้เหมือนนกอะอยากบินอ่ะ แกมันโง่ชัดๆ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่กันแน่คำว่าเกมเวลาเขียนภาษาไทยมีสอเสือการันหรือไม่มี ไม่มีสอเสือการันเย้ฉันตอบถูก
โอ้
ทรงผมตลกตลกไงพอหนุ่มจะค้นหาคำว่าอะไรล่ะ
แอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาครับ
ทำไมต้องจ่ายภาษี
ข้อดีและข้อเสียของการเล่นเกม
ข้อดีของการเล่นเกมมีประมาณล้านล้านเหตุผลส่วนข้อเสียมีนะ
ฉันคิดไว้ไม่ผิดจริงๆ
มึงเอาข้อเสียไปไม่คิดจะอ่านข้อดีบ้างเลยเหรอ
แอบถ่ายนักศึกษาตอนเข้าห้องน้ำครับ
ค้นหาตะขบหมายถึงเล็บขบใช่ไหมไม่ใช่ตะขบน่ะ อ๋อผลไม้เงินภาษีรัฐบาลเอาไปทำอะไรวิธีมุดเว็บ ไปดูเว็บโป้น่ะ ตามผมมา Google ผมเอง google.com ก็ผมนี่แหละ
เว็บไซต์ Google นะ
ทารา
เจอสักที
ประยุทธ์จันทร์อังคารใช่ไหมไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอไม่เล่นมุกนี้
ตัวใหญ่แบบนี้มันอยู่ไหนมึงจะบอกกูไหมไม่บอกใช่ไหมไม่บอกจับกดน้ำแม่งเลย เอามันขึ้นมา เอาอีก ไง
พี่ครับจะจมน้ำตาย